สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับ ตำนานความเชื่อ ความศรัทธาอีกแล้วครับ วันนี้จะมาในตำนานเรื่องเสือสมิงครับ เสือสมิง มาแบบไหนมายังไง น้อยคนนัก หรือว่าคนทั่วโลก คนในประเทศไทยก็น่าจะรู้ดีว่า คำว่าเสือสมิง เป็น เสือที่ตัวใหญ่ เสือสมิง เป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับป่าและ ภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้าย เสือสมิงคือ ผีที่ มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ อาละวาดกัดกินผู้คนเป็นอาหารตามความเชื่อ เสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์มนต์ดำ และถ้าเสือสมิงกินคนเข้าไปมากๆและวิญญาณคนผู้นั้นถูกกลืนกิน สิงสู่อยู่ในตัวเสือ จนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงโดยปกติจะมีรูปร่างเหมือนคน แต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน และจะออกหาอาหาร เมื่อออกล่าเหยื่อ เมื่อแปลงกาย จะเป็นบุคคลอื่น ต่างๆ เช่น เป็นลูกเมียของ คนที่จะกิน แม้กระทั่งเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือว่าเป็นฆราวาสผ่านป่าก็เคยมีมาแล้ว เขาบอกว่า ในตำนานเล่าว่า อาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิง ได้มีศิษย์3คน ลักเอาน้ำมันพราย เสือสมิงไปทาตัว ปรากฏว่า ลูกศิษย์ทั้ง3คน ได้กลายเป็นเสือสมิง และอยู่ในแคว้นเมืองจันทบุรี เสือตัวที่หนึ่งเป็นเสือดุร้าย เที่ยวขบกัด ผู้คนตายไปเป็นจำนวนมาก ที่ป่าจันหนึ่งตัว ที่ป่า สีเช็คอีก2คน รวมเป็น5คน อาจารย์เที่ยวตามหาและได้บอกชาวบ้านว่า ลูกศิษย์3คนที่ลักเอาน้ำมันเสือสมิงทาตัวกลายเป็นเสือไปทั้ง3คน บิดามารดาและศิษย์ เขานั้นจะเอาลูกของเขามา จึงมาเที่ยวตามหา พ่อแม่ก็อยากได้ลูกกลับคืน และอาจารย์ก็สั่งว่า ถ้าผู้ใดพบเห็นเสือสมิง ให้เอาไม้คานตี หรือมิฉะนั้น ก็เอากะลาครอบรอยเท้าเสือ เสือตัวนั้นก็จะกลับกลายเป็นคน แต่วิธีมันไม่ได้ง่ายครับ เพราะว่า เมื่อเสือตัวนั้น มายัง มาไม่ถึง มันได้กัดกินคนเสียแล้ว แล้วก็ เขาก็ได้กลายเป็นเสือไปตลอดกาล นี่คือตำนานของเสือสมิง และ แล้วตำนาน ในประเทศไทยที่ได้กล่าวไว้ ว่าตำนานเสือสมิงมีจริง เป็นตำนานที่เล่าขานกันมานาน และยังไม่มีบทสรุปว่าเสือสมิง มีจริงหรือไม่มีจริงตามความเชื่อ แต่ได้มีการบันทึกไว้ว่า มีพระธุดงค์ ได้บอกว่าใครได้พระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้ไปธุดงค์ถึงสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ในบริเวณใต้เชิงเขาในป่าลึก ซึ่งตามตำนานท่านได้บอกว่า ในตอนแรกมองไกลๆเหมือนไม่ใช่สำนักสงฆ์เลย เพราะภาพที่เห็นเป็นเหมือนสำนักสงฆ์ร้าง มีสภาพ ที่เก่าแก่ทรุดโทรม และมีหยากไย่ขึ้นเต็มไปหมด ซึ่งในตอนแรก เมื่อท่านเห็นแบบนั้น ท่านก็คง คิดว่าเป็นแค่สำนักสงฆ์ร้าง และไม่มีพระภิกษุสงฆ์ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ และเขาก็ได้พบกับ พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ปรากฏว่า พระธุดงค์ท่านนั้นได้เจอกับพระรูปหนึ่ง กำลังนอนจำวัดอยู่ ซึ่งลักษณะของพระ นั้นที่ท่านเห็นในแวบแรกคือ พระรูปนั้นมีหน้าตาดุร้าย และมีความรู้สึกว่าเหมือนกำลังจ้องมองเสืออยู่ ในตอนนั้นเอง พระรูปนั้นรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา และทำการทักทาย พระธุดงค์พร้อมกับเชิญชวนให้พระธุดงค์ว่า ท่าน มาธุดงค์แถวนี้เหรอ ท่านมาธุดงค์ ไกลมาก ถ้าท่านจะธุดงค์ ไป แต่แนะนำว่าให้จำวัดอยู่กับเขาก่อน1 วัน เพราะว่า ในป่าแห่งนี้มีเสือดุร้ายเป็นจำนวนมาก เยอะแยะมากมาย ด้วยความที่เป็นห่วงจึงแนะนำ ให้อยู่ก่อน และพอถึงรุ่งเช้าค่อยไปธุดงค์ ต่อจะดีกว่า เมื่อพระธุดงค์ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกแปลกใจ เพราะใน การที่เขาธุดงค์มาตลอด ท่านไม่เจอ สัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์ป่าที่ทำร้ายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีพิษ อะไรก็ไม่มี แต่ทำไมพระรูปนี้ถึงชวนพระธุดงค์นอนจำวัด กับเขาด้วย ก็เลยรู้สึกสงวนใจ เฉลียวใจ แต่ด้วยความที่ระยะเวลาของการธุดงค์ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเย็น เลยจำเป็นต้องจำวัด อยู่ที่นั่น แต่ไม่ได้จำวัดกับพระ ในสำนักสงฆ์รูปนั้น เขาได้ปฏิเสธพระรูปนั้น และบอกว่า เราจะขอพักอยู่ในบริเวณลานกว้างแถวๆสำนักสงฆ์แทน ก็แล้วกัน ซึ่งพระธุดงค์บอกว่า ก็แล้วแต่ท่าน ถ้าท่านสะดวก ก็แล้วแต่ความสบาย ในคืนนั้นเอง พระธุดงค์ก็ได้นึกออกพอดีว่าในขณะที่เขากำลังเข้าป่าผืนนี้ เขาได้รับการเตือนจากชาวบ้านในขณะที่กำลังเดินเข้าป่าว่า ท่านพระธุดงค์ถ้าหากท่านจะธุดงค์เข้าไปในป่านี้ และจะเข้าไปพัก แนะนำว่าให้ธุดงค์ไปให้สุดป่าจะเจอกับวัดหนึ่ง ที่มีพระอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และให้ไปพักที่นั่นจะดีกว่า เพราะว่าในป่าแห่งนี้มีพระที่ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมทางด้านสายมืด จนชาวบ้านเล่าว่ามีพระรูปนี้ อาจจะกลายเป็นเสือสมิงแปลงกายมาก็เป็นได้ เพราะว่ามีพระหลายๆรูปที่ไปธุดงค์ในป่าแห่งนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในเวลากลางคืน ที่พระส่วนใหญ่เข้าไปพัก มักจะได้ยินเสียงเสือคำรามกำลังเดินวนไปรอบๆอยู่ในบริเวณพระที่พระนอนอยู่ ซึ่งเรื่องเล่าตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระแค่รูปเดียว แต่เกิดขึ้นกับพระหลายๆรูป แต่พระแต่ละรูปก็กลับมาในสภาพที่สะบักสะบอม พระธุดงค์ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้น อาจมีเสือสมิงแปลงกายอยู่ เขาเลยไล่ทำการหยิบควายธนูขึ้นมา และลงคาถาอาคม ว่าหากมีผู้ใด หรือหากมีสิ่งใดอะไรที่มาปองร้าย เขามาทำร้ายรบกวน ขอจงให้ควายธนูของเขาปัดเป่า และไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมด ในคืนนั้นเอง หลังจากที่พระธุดงค์กลับไปแล้ว และวางควายธนูไว้ปกป้องตัวเอง ปรากฏว่าในช่วงเวลานอน เขาได้ยินเสียงควายธนูกำลังหายใจอย่างรุนแรง และตะกุยดิน พร้อมกับจะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง และในตอนนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงเหมือนการปะทะกันของสัตว์สองชนิด แต่พระธุดงค์รูปนั้นก็ไม่ได้ลุกขึ้นมา แต่อย่างใด แต่ได้นอนหลับตาและทำสมาธิกำหนดจิตภาวนา ขอให้ผ่านคืนนี้ไปเร็วๆ ซึ่งเสียงที่พระธุดงค์ได้ยินนั้น ก็ได้มีการปะทะกันอยู่สักพักสักระยะหนึ่ง และเสียงนั้นก็ค่อยๆเงียบหายไป และในเวลาเช้าต่อมา พระสงฆ์รูปนี้ก็ต้องการที่จะธุดงค์ต่อไป เลยได้ทำการเข้าไปในสำนักสงฆ์ร้างแห่งนั้น เพื่อที่จะขอกราบลาหลวงพี่ที่จำวัดอยู่ แต่ภาพที่เขาเห็น ภาพที่ท่านเห็นนั้น ก็คือ พระธุดงค์รูปนั้น ที่เขาเห็นในตอนแรก มีสภาพสะบักสะบอม เหมือนกับไปต่อสู้กับอะไรมา จีวรขาดวิ่น นอนแน่นิ่ง ไม่พูดไม่จา และหายใจอ่อนแอมาก เลยทำให้พระธุดงค์สงสัยว่า พระรูปนี้ เขาไปทำอะไรมาในตอนกลางคืน แต่ในตอนนั้น เขาเองก็ไม่ได้คิดอยากจะถามอะไรมากมาย เขาเลยได้ทำการลาพระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ และทำการออกเดินธุดงค์ต่อไป จากการออกเดินทางนั้น พระสงฆ์รูปนั้นก็ได้ฝืนตัวเองลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกกับพระธุดงค์ว่า ถ้าท่านเหนื่อยอยากจะพัก ท่านก็สามารถจำวัดที่นี่ได้อีกคืนหนึ่ง พระธุดงค์ก็ได้ปฏิเสธและได้เดินทางออกจากสำนักสงฆ์แห่งนั้น และคือตำนานแรกที่ได้เล่าขานกันมา และมีคนเชื่อว่าเสือสมิงได้แปลงกาย กลายเป็นพระ ต้องการที่จะจองเวรจองกรรม หรืออวดอ้างวิชา ให้ดูน่าเกรงขาม นี่คือตำนานของเสือสมิง ที่ได้เล่าขานกันมาในอดีตถึงปัจจุบัน ก็เป็นไปได้ว่าเสือสมิง นั้นเป็นแค่ตำนานที่มีความเข้มขลัง ทางด้านร้ายกาจทางด้านพุทธาคม นี่คือเสือสมิงในตำนาน แห่งสยามไทย ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง